ปาดเขาแล้วก็ไป ข้างหน้าแล้วก็เบรกให้เขาชน พอเบรกเขาชนปุ๊บเนี่ยลงมาเคลียร์กันแล้ว ไอ้คนรถคันข้างหลังมันก็ควักปืนออกมา
ครับ
แล้วมายิง เนี่ย
ครับ
อย่างนี้มันเกิดแล้วนะ เกิดอะไรเกิดตัวเราขึ้นมายึดถืออารมณ์ แล้วก็เกิดบันดาลโทสะถึงขนาด ยิงกัน
ครับ
ไอ้คนนั้นมันเกิดในภพภูมิอะไรภพภูมิอบายภูมิแล้วนะภพภูมิต่ำนะ ที่มันเกิดบันดาลโทสะแล้วฆ่าคนเนี่ย
ครับ
มันเกิดในขณะจิตมันเปลี่ยนไง
อ๋อ
จิตมันเปลี่ยนไปเสวยเอาภพอบายภูมิอะ แล้วมันฆ่าคน
ครับ
มันไม่ได้ว่าเราตายไปแล้วค่อยไปเกิดไปเป็นเทวดานางฟ้า หรือไปนรกสวรรค์อะไรเงี้ยไม่ใช่นะ ไอ้นั่นมันไกลไป
ไม่ได้ไกลอย่างนั้น
ไอ้นั่นมันไกลไปไอ้นี่คือเกิดเราในขณะที่เรายังไม่ตายนี่แหละ แต่จิตเรามันไปเสวยเอาอารมณ์ไอ้อะไรโทสะบันดาลโทสะ
ครับ
จนถึงขนาดฆ่าคนอ่ะไอ้นี่เราเกิดแล้วเนี่ย นี่มันเกิดแบบนี้
อ๋อ
แล้วเราแก้ไขได้ด้วยอะไร ด้วยการรู้เห็นอารมณ์ไงถ้าเรามารู้มาเห็นอารมณ์เนี่ยเรามีสติปัญญาเข้ามาบริหารจัดการเราก็จะไม่ไปขับปาดเขาคืนไง
อ๋อเกิดก็เกิดแบบนี้เลยที่ว่าตายเกิดก็คือตายเกิด
ใช่ตายเกิดก็คือเกิดตรงนี้แหละตอนที่เราไปเสวยเอาอารมณ์พวกนี้แหละ เราไปยึดถืออารมณ์นี่แหละคือการเกิดเราที่แท้จริงเนี่ย มันเกิดตอนนี้แล้วเราแก้ไขได้วิธีการปฏิบัติเขาก็คือมาแก้ไขตรงนี้ไง แก้ไขไม่ให้เราไปเกิดยึดถือเอาอารมณ์ เวลามีอารมณ์อะไรแรงๆเข้ามาเนี่ย
ครับ
เนี่ยเราปฏิบัติธรรมเพื่อมาแก้ไขตรงนี้ อย่างมันมีคนมาปาดหน้าเราก็ เอาช่างมันเถอะอะไรเงี้ย เราจะผิดไม่ผิดก็ไม่รู้แหละหรืออะไรเงี้ย หรือเราเผลอไปขับปาดหน้าเขาโดยที่เรามองไม่เห็นอะไรเงี้ยเราก็อาจจะยกมือขอโทษอะไรเงี้ย
ขอโทษครับ
อย่างเงี้ยมันก็คลี่คลายไปไง
แล้วกรณีที่ถามเป็นความรู้นะกรณีที่แบบที่เขาบอกว่าต้องเตรียมตัว ก่อนตายคือต้องปฏิบัติธรรมไว้ตอนตายจะได้ไปดีอะไรเงี้ย
ก็นี่ไง
อันนั้นมัน
นี่ไงนี่
แนวเดียวกันนะครับ
นี่ไงก็เราฝึกตั้งแต่วันนี้ไง
ครับ
ก็คือเราฝึกอะไรวันนี้ผมถึงถามว่าวันนี้เกิดกี่ครั้ง
ครับ
ถ้าไม่เกิดเราไปยึดถืออารมณ์นั้นล่ะก็คือวันนี้เราไม่เกิดเลย มันก็มีแต่ธรรมชาติที่มันทำงานของมันไปไง
ครับ
อย่างตอนนี้ที่คุยกันเนี่ยคุณได้ยึดถือเอาอารมณ์อาการอะไรเป็นตัวเป็นตนขึ้นมายึดถือเอาอะไรไหมล่ะ หรือ
ไม่มี
คุยไปก็คุยผ่านไปคุยผ่านไปมันก็ผ่านไปผ่านไปเฉยๆปรุงแต่งมันก็ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไปใช่ไหมล่ะ
ครับ
ก็นี่ไงมันก็ไม่เกิดเราไงแต่ความปรุงแต่งมันเกิดอยู่แต่ไม่เกิดเราไม่ยึดถือเอาความปรุงแต่งนั้นไง
อ๋อ
นี่ไงก็ไม่เกิดเราไง ก็มีแต่ธรรมชาติที่มันรับรู้แล้วมันคุปรุงแต่งพูดคุยกันไป เป็นเรื่องราวของธรรมชาติที่มันคุยกันสองไอ้ธรรมชาติสองตัวเรานี่
ก็คือเราไปเรียนรู้เข้าใจธรรมชาติเราบังคับบัญชามันไม่ได้
นี่ไงอย่างเราคุยกันเนี่ย มันก็คุยกันไป
ครับ
ปกติของมันใช่ไหมล่ะ
ครับ
คุยของมันเองเลย เราไม่ได้ไปบงการสั่งการอะไรมันสักอย่างเลยใช่ไหมล่ะ ไม่มีเรามายึดถือเอามันเลยใช่ไหม
ครับ
ครับ
มันไม่มีความรู้สึกว่าเรากำลังคุยกำลังอะไรใช่ไหมมันก็พูดคุยของมันไปเรื่อยๆของมันใช่ไหมล่ะ
ใช่สงสัยก็สงสัยมันเองนะ
ก็ถาม
นั่นไงนี่แหละกำลังเริ่มเห็นความจริงเขา
มันก็สงสัยมันเองว่าพอพูดมาผมก็สงสัยต่อมันก็สงสัยต่อเอ๊ะแล้วจิตสุดท้ายเคยสงสัยว่าเป็นไงก็ถามไปอีก
ใช่นี่ไงมันก็ปรุงแต่งของมันขึ้นมาเอง
อ๋อ ได้ความรู้ใหม่มา
แต่ที่สำคัญคือมันไม่มีเราเกิดมายึดถือไอ้พวกนี้ไง ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ครับ
มันก็สงสัยมันก็สงสัยของมันเองอ่ะแต่มันไม่ได้ว่าคุณเซอร์วิทีมสงสัยมันไม่ได้ว่า มันสงสัยมันก็ปรุงขึ้นมาเลย แต่มันไม่ได้บอกว่าเราสงสัย
ใช่
มันก็นึกถามก็เลยถามเลย
นั่นไง
เป็นอย่างนี้เอง
ใช่ไหม
ก็คือมันไม่ใช่เราถามก็ถามมันชอบมันก็ชอบมันเองตัดสินมันเองเลย อ๋อโอเค get เลยเข้าใจขึ้นมาเลยครับ อ๋อมันไม่มีเราอย่างนี้นี่เอง
ใช่ไหมล่ะมันก็คุยของมันไปมันก็พูดคุยกันไปตามเรื่องตามราวของมันไป
อ๋อใช่ใช่
ก็ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไปผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไปผ่านมาผ่านไปใช่ไหม
ใช่ครับ
นั่นไง
อ๋อมันคิดมันเองใช่ อ๋อมันไม่มีเราอย่างนี้ โอ้โหผมก็โอ้โหผมขอบคุณมากเลยผมได้ เข้าใจเยอะ
ปัญญาตรงนี้มันเป็นปัญญาของเราเองเพราะว่าคุณเห็นด้วยปัญญาตัวเองไง ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ผมแค่ชี้บอกแล้วก็พูด ไปพูดมาเพื่อให้คุณเกิดปัญญาเห็นไง ใช่ไหมล่ะ
ครับครับ
นี่แหละเป็นปัจจังรู้ได้ด้วยตนเองรู้ได้ด้วยตนเองผมไม่สามารถไปรู้ให้แทนได้พระพุทธเจ้าก็ไม่สามารถทำให้ใครรู้ได้ ท่านเป็นเพียงผู้ชี้ทางบอกทางแค่นั้นเอง แต่เราต้องมีปัญญารู้ได้ด้วยตัวเราเอง
ครับผม
ถ้าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ให้ได้แทนทุกคนท่านขน หมด
ขนไปหมดแล้ว
ท่านเป็นเพียงผู้ชี้ทางบอกทางแต่การเดินทางเราอาจจะเดินหลงทางถูกทางก็แล้วแต่คนแล้ว แต่ท่านบอกทางท่านบอกถูก เพียงแต่ว่าเราเดินทางถูกหรือเปล่าแค่นั้นเอง ถ้าสอนให้ออกจากความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆนั่นแหละ คือสอนถูกตามพระพุทธเจ้า สอนให้ออกจากความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งปวง ไม่ให้ยึดถือเอาอะไรก็นี่ไงมันคุยของมันเองมันพูดของมันเองมันปรุงของมันเองมันสงสัยของมันเอง
ครับ
โดยไม่มีเรา
เห็นมันตรงเนี้ย มันเกิดขึ้นตลอดเลย
นี่แหละตถตาตถตามันเป็นเช่นนั้นเอง หรือมันเป็นของมันเองมันทำของมันเองพูดง่ายๆผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตเห็นธรรมคือเห็นอะไร เห็นไอ้นี่แหละที่เราคุยกันนี่แหละ
ทุกขณะขณะ
ใช่ที่มันปรุงแต่งเปลี่ยนแปลงแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเกิดเองดับเองอะไรเนี่ยนี่คือธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตเห็นอะไรเห็นตถาตานี่เองเห็นว่ามันเป็นของมันเองไม่ได้มีเราเข้าไปเป็นกับมันเลยมันคิดเองเออเองมันสงสัยเองแล้วมันก็พูดตอบโต้กันไปกันมาเองนี่ไง นี่แหละคือเห็นตถาคตเห็นมาเห็นความเป็นเช่นนั้นเองที่เขาเป็นธรรมชาติเขาเป็นของเขาเองเขาคิดเองปรุงเองแล้วเขาก็รู้เอง เนี่ยคือเห็นพระพุทธเจ้าไม่ใช่เห็นพระพุทธเจ้าลอยมาเป็นตัวอะไรเงี้ยไม่ใช่ ก็มาเห็นธรรมชาติที่เขาเป็นของเขาเองเขาคิดนึกปรุงแต่งเองแล้วเขาก็รู้เอง
ความไม่มีเราก็คือแบบนี้
ใช่
เข้าใจแล้ว
เออ
คิดมันเอง เก็ตเลยพูดไม่ถูก แค่คำว่าไอ้ มันคิดของมันเองยังไม่รู้เลยว่า มันไม่มีเราตรงนี้เนาะ มันคิดมันเองที่ชี้ผมนึกออกเลย
นี่แหละ นี่แหละก็คือว่าแต่ละวันเราก็ดูไงว่ามีเราเกิดกี่ครั้ง
อ๋อครับ
มีเราเกิดกี่ครั้งก็โอเคเรายังใหม่อยู่มันก็เกิดแต่ที่มันปรุงว่ามันมีเราเกิดมันก็ภาษาอีกแหละเชื่อไม่ได้
ครับ
มันหลอกอีกเชื่อไม่ได้ จริงๆมันไม่ได้มีเราเกิดหรอก มันมีแต่ภาษานั่นแหละไปให้ค่าไปบอกเฉยๆว่ามีเราเกิด
อ๋อ
มันก็เป็นธรรมชาติของมันเหมือนที่ว่า
เนาะ
มันเป็นแค่อาการกับเพิ่มอะไรของมันไปเรื่อย
การกระเพื่อม
มันไม่มีชื่อเป็นปกติของมันนะพี่นะ
ใช่อาการที่เรียกว่าโกรธมันก็อาจจะสั่นๆสั่นๆมันก็เป็นแค่อาการนะ แต่เราไปใส่ชื่อแปะเอาชื่อไปแปะให้เขาว่าไอ้นี่ตอนนี้มึงกำลังโกรธนะมึงกำลังโกรธ
อ๋อ
เชื่อไม่ได้อีกอ่ะ มึงกำลังยึดถืออะไรเงี้ยเชื่อไม่ได้ ภาษาปรุงแต่งอ่ะ
ครับ
ครับพี่
พอเราแค่ดูเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะรู้ตัวมันเอง
ครับ ก็นี่ไงมันก็เกิดปัญญาแล้วไงก็ว่าอ๋อมันไม่มีเรามันไม่มีอย่างนี้นี่ไงนี่ไง
ครับ
ครับ
นี่ไงก็เกิดปัญญาของตัวเองแล้วเนี่ย
อ๋อ
คิดนิดเดียวนะพี่นะ
ครับ วิชาก็แค่นี้แหละ ใช่ไหม
แค่นี้นิดเดียวเองแค่แบบนิดเดียวว่าไม่มีเรายังไงที่ผมถามพี่ อ๋อมีเราอย่างนี้เอง
อืม